Hi everyone สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับครูปานะคะ แล้วก็ English with ครูปลานะคะ กับภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะครูปานะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของนะคะholiday นะคะ แล้วก็ festival topic มาอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นอันที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยนะคะ เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Father's Day นั่นเองนะคะ Father's Day ก็คือวันพ่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Father's Day วันพ่อเนี่ยนะคะ ของในแต่ละประเทศเนี่ย มีที่ไหนกันบ้างแล้วจุดกำเนิดนะคะ เริ่มมาจากอะไรนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจประการใดบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะก็ไปชมกันเลย Father's Day นะคะเกร็ดความรู้นะคุณครูเอามาฝากกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวันพ่อนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวันสำคัญนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็เรียกว่า holiday นั่นเองนะคะ เป็นวันพวกประเภทวันนักขัตฤกษ์นั่นเองนะคะ ก็ เป็นวันที่ใช้ฉลองความเป็นพ่อนะคะ แล้วก็บุคคลที่นับถือ ว่าเป็นพ่อนั่นเองนะคะ ซึ่งวันพ่อเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยแต่ละชาติเนี่ยก็จะมีการจัดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียน โดยเฉพาะนะคะในประเทศไทยเนี่ยก็จะจัดตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะคะ อันนี้ก็เป็นวันของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนั่นเองนะคะ บรมนาถบพิตรเนาะ ก็เป็นวันเกิดของท่านนั่นเองนะคะ วันพระราชสมภพนะคะ ซึ่งก็จะจัดในทุกปีนั่นเองนะคะ แต่อีก 50 ประเทศเนี่ยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับเรานะคะ ก็คือจะจัดกันในวันอาทิตย์นะคะที่ 3 ของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะที่เด็กๆจะต้อง มีความรู้ไว้จดจำนะเผื่อข้อสอบจะออกก็ได้นะ โดยนะคะเขาบอกว่าจอห์นบีดอชนะคะชาวอเมริกันนะคะเป็นผู้ริเริ่มนะคะแนววันคิด การก่อตั้งนะวันพ่อนั่นเองนะคะ โดยเริ่มต้นที่เมืองแฟร์มอนต์นะคะรัฐเวสต์เวอร์จิเนียนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะเมื่อ 5 กรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช 2461 นะคะ ในโบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองแฟร์มอนต์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะจะมีอะไรบ้างนะ ค่ะเรามาดูประวัตินะของวันพ่อกันนะคะ วันพ่อนะคะ Father's Day History นะคะ History แปลว่าประวัตินั่นเองนะคะ ประวัติศาสตร์นะ ประวัติศาสตร์ นะคะ จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะลูกนะ คล้ายๆกับอันเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ เรามาดูกันนะเกี่ยวกับเรื่องของ ประวัติศาสตร์วันพ่อนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า Father's Day is celebrated in นะคะ ก็คือ ถูกนะคะเฉลิมฉลองเนาะคำนี้เจอไปแล้วนะคะในคริสต์มาสนั่นเองนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับ Halloween Day ด้วยนะตัวนี้นะนะคะ celebrated in นะคะ ก็คือถูกเฉลิมฉลองขึ้นนะคะเฉลิมฉลอง ก็คือ ถูกเฉลิมฉลอง นะคะ ในนะคะ varieties นะคะหลากหลายนะ หลากหลายนะคะ หลากหลาย ways ก็คือทางด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่านะคะ Father's Day เนี่ย celebrate in a varieties of ways นะคะ ก็คือถูกนะคะเฉลิมฉลองขึ้นในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนั่นเองนะคะ ทางหรือรูปแบบก็ได้นะ รูปแบบด้วยกัน นะคะ many of which นะคะ are similar to Mother's Day celebration เขาบอกว่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีความ similar นะคะก็คือคล้ายนั่นเองนะคะคล้ายนะคะคล้ายกับอะไรนะคะ มีความคล้ายคลึงกันกับ Mother's Day วันแม่นั่นเองค่ะการเฉลิมฉลองวันแม่นะคะ cards นะคะมีการ์ดเนาะมี handmade gift นะคะก็คือ อันนี้ hand แปลว่ามือใช่ไหมลูก made แปลว่าทำนะคะทำมือนั่นเองคือของขวัญที่ทำมือนะคะ breakfast in bed นะคะก็คืออาหารเช้าในที่นอนเลยนะคะ ไปเสิร์ฟให้คุณแม่คุณพ่อเลยนะคะ and best behavior นะคะก็คือพฤติกรรมอันนี้นะพฤติกรรม พฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมที่ทำไมดีนั่นเองนะคะ best ดีที่สุดเลยนะคะ for a whole day นะคะ ตลอดวันเลยนะคะ whole แปลว่าตลอดแปลว่าเต็มนะคะตลอดวันเต็มวันเลยนะคะแปลว่าเต็มก็ได้นะตัวนี้นะ เช่นอะไร whole grain whole wheat อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกธัญพืชเต็มเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เรียกว่า whole ตัวเนี้ยเขียนเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ whole day นะคะ ตลอดวันนั่นเองนะคะ ก็คือทำตัวเป็นเด็กดีหนึ่งวันนั่นเองนะคะ <laughs> ก็จริงๆก็เป็นได้ทุกวันนะ Are always นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ The children show their dads how much they care and love them นะคะ ก็คือเป็น วิธีการเนาะในการที่จะทำให้คุณพ่อเนี่ยรู้ว่าอ๋อเรารักแล้วก็เป็นห่วงท่านมากแค่ไหนนะคะ how much love นะคะนะคะ แล้วก็ they ในที่นี้หมายถึงเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆนะคะ care นะคะ ก็คือ care นั่นแหละนะคะ ห่วงใยนะคะ ห่วงใย คุณครูคะมันเกี่ยวอะไรกับ แป้งมั่ง เขียนเหมือนกันลูกนะคะ care เขียนเหมือนกันแหละแป้งที่แบบว่าเต็มไปด้วยความห่วงใยอะไรเงี้ย ก็คือแบบเหมือนประมาณว่าปลอดภัยอะไรดีอะไรประมาณนี้นะคะเขาเลยตั้งชื่อแป้งเนาะ เขียนเหมือนกันเลยลูก care นะคะ ไปดูข้างกระป๋องสิ <laughs> นะคะ and love them นะคะ แล้วก็อะไรคะ แล้วก็แสดงถึงความห่วงใยแล้วก็ความรักที่มีต่อพวกเขานั่นเองนะคะ คือคุณพ่อนั้น them ในนี้หมายถึงคุณพ่อนั่นเองนะคะ นะคะ ก็สำหรับใครที่คุณพ่อไม่อยู่แล้ว หรือไม่ได้อยู่กับคุณพ่อนะคะ ก็เราก็แสดงความรักกับคุณแม่ของเราก็ได้เช่นกันใช่ไหมหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ดูแลเรามาเปรียบเสมือนพ่อก็ได้เช่นกันใช่ไหม เหมือนเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่คุณพ่อเท่านั้นนะก็คือคนที่เปรียบเสมือนพ่อนั่นเองนะคะเนาะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าไงเขาบอกว่า the first Father's Day นะคะก็คือวันพ่อวันแรกเลยนะคะของที่จัดตั้งขึ้นมาบนโลกใบนี้นะคะเขาบอกว่า In the United States นะคะ ตัวนี้ก็คือ USA นั่นเองนะคะ USA คือ United States of America นะคะ ก็คืออเมริกานั่นเองนะคะ was proposed นะคะ ถูกนะคะ ถูกเสนอขึ้นนะคะ โดยนะคะMrs. นะคะ John B. Dodge นะคะ คนเมื่อกี้นี่เลยนะคะ in 1909 นะคะ ก็คือ 1909 นั่นเองนะคะ 1,000 แล้ว 1,900 นะคะ แล้วก็ 9 นั่นเองเนาะในคริสต์ศักราชนู่นเลยนานมาแล้วนะลูกนะ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่า her father's นะคะ พ่อของเธอนะคะ อันนี้บอกของเธอนะลูก her นะคะ ของเธอนะคะ ของเธอนะคะ ก็คือหมายถึงคนนี้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่า William Smart นะคะ William Smart เนี่ยเป็นชื่อของคุณพ่อนะคะ ของคุณจอห์นบีดอชนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า raise นะคะ ก็คือเลี้ยงนั่นเองนะคะ เลี้ยงดูนะคะ เลี้ยงดูนะคะ ลูกทั้งหมดนะคะ six children alone นะคะ ก็คือเลี้ยงลูกมาทั้งหมด 6 คนนะคะ ด้วยตัวเองเลยนะคะ alone คนเดียวค่ะ คนเดียว นะคะ คนเดียวเลยนะคะ after his wife died in childbirth นะคะ ก็คือตอนที่ภรรยาเนี่ยนะคะเสียนะคะ นะคะ childbirth ก็คือลูกนะคะเกิดนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ตายนั่นเองนะคะ น่าสงสารมากๆเลยนะคะ child แปลว่าเด็กนะคะ เด็กนะคะ birth แปลว่าเกิดหรือคลอดนั่นเองนะคะ เกิด หรือคลอดเนาะนะคะ ก็คือคุณพอคุณแม่คลอดลูกนะคะ ก็คุณแม่ก็เสียนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อก็เลยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนั่นเองค่ะ He was also นะคะ ก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นอะไรด้วยนะคะ Civil War นะคะ veteran นะคะ ก็คือเป็นทหารผ่านศึกเลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ veteran นะคะ ก็คือทหารผ่านศึกค่ะ ทหารผ่านศึกนะคะ นะคะ เป็นทหารผ่านศึกนะคะ คุณพ่อเลี้ยงมาคนเดียวเลยนะคะ เขาบอกว่า traditionally นะคะ ก็คือโดยธรรมเนียมแล้วนะคะ โดยธรรมเนียมแล้วคำนี้นะคะ คำนี้ดีนะลูกนะ คำนี้สวยมากเลย โดยธรรมเนียมแล้วนะคะ โดยธรรมเนียมแล้วนะคะ โดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วนะคะ roses นะคะ ก็คือกุหลาบนั่นเองนะคะ กุหลาบเนาะกุหลาบนะคะ are part of Father's Day นะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะของวันพ่อนะ เขาบอกว่าไง Nope นะคะ Nope ก็คือ no นั่นเองนะคะ ไม่ They aren't just for moms นะคะ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าดอกกุหลาบเนี่ยมีให้คุณแม่เพียงอย่างเดียวนะ คุณพ่อก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเขาอธิบายว่าอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า red roses เห็นปะ red roses ก็คือดอกกุหลาบสีแดงนะคะเติม es นิดนึงนะ เพราะว่าพหูพจน์นั่นเองนะคะ red roses are นะคะ worn on นะคะ ก็คือถูกนะคะ เตือนเนาะให้ระลึกถึงนั่นเองนะ Father's Day นะคะ to signify นะคะ ก็คือให้นึกถึงใครนะคะ one's father is Living ก็คือคุณพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ กับดอกกุหลาบสีแดงนะคะ อันนี้แปลว่ามีชีวิตนะคะ นะคะ ก็คือคุณพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็จะมอบกุหลาบสีแดงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นโดยธรรมเนียมของการปฏิบัติของฝรั่งนั่นเองนะคะ แล้วเขาบอกว่า while white roses นะคะ ก็คือในขณะที่นะคะ ดอกกุหลาบสีขาวนะคะ white roses นะคะ ก็คือกุหลาบสีขาวนะคะ means one's father has died นะคะ ก็คือพ่อของใครที่เสียชีวิตแล้วนะคะ เราก็เอาดอกกุหลาบสีขาวไปวางได้นั่นเองเนาะนะคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าทาสีแดงสำหรับคุณพ่อใครที่ยังมีชีวิตก็สามารถให้ได้นะคะสำหรับที่คุณพ่อใครเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เราก็สามารถ วางกุหลาบสีขาวเพื่อระลึกถึงนะคะ คุณพ่อได้เช่นกันนะคะ แต่ว่ามีความหมายแบบนี้นะคะอ้าวต่อไปนะคะเขาบอกว่าไง Father's Day นะคะ ในวันพ่อนั่นเองนะคะ in Canada ในประเทศแคนาดานะ The UK นะคะ United Kingdom นะคะ ก็คือเป็นสหราชอาณาจักรอังกฤษนั่นเองนะคะ and นะคะ แล้วก็นะคะ และนะ in the United States นะคะ ก็คือ USA นั่นเองนะคะอันนี้อังกฤษนะ สหราชอาณาจักรอังกฤษนะ อันนี้นะ ทำไมถึงใช้คำว่า UK นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่ประเทศอังกฤษนะ ไม่ใช่แค่ England อย่างเดียวนะ มีอีกหลายอันนะ ก็คือเช่น Wales เช่น Scotland Ireland อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ก็มีหลายประเทศรวมกันนั่นเองนะคะ เขาจึงเรียกว่าสหราชอาณาจักรอังกฤษนั่นเองนะคะ แล้วก็ United States of America ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ เขาบอกว่า is celebrated on นะคะ ก็คือนะคะ เขาจะเฉลิมฉลองนะในวันที่เขาบอกว่าอะไรคะ third นะคะ ลำดับที่ 3 ใช้ RD นะคะ third นะคะ Sunday นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ 3 นั่นเองนะคะ in June นะคะ ก็คือเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ in Australia ในประเทศออสเตรเลียนะคะ Father's Day วันพ่อเนี่ยนะคะ is celebrated on the first Sunday in September อ้าว ไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมเด็กๆ เขาบอกว่าไง ถ้าเกิดเป็นแคนาดานะคะ UK US นะคะ เขาจะเป็นวันที่ 3 นะของนะคะ ของอะไรคะ วันอาทิตย์ที่ 3 นะของเดือนมิถุนายน แต่ถ้าเป็นออสเตรเลียนะคะ เขาบอกว่าเป็นวันที่1นะ ไม่ใช่วันที่ 1 อย่างเดียวนะ อาทิตย์ที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 1 นะคะวันอาทิตย์ที่ 1 นะคะ ในเดือนSeptember นั่นเอง พฤศจิกายนเพิ่งผ่านมานี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศนะคะก็ celebrate ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่า many Catholics นะคะ call นะคะ ใน พวกคาทอลิกนะคะ คนที่นับถือศาสนาคาทอลิกเนี่ยเขาก็นะคะเรียกนะคะวันนั้นว่านะคะ Saint Joseph's Day นะคะเขาเรียกว่า วันของ Saint Joseph นั่นเองนะคะ Saint นี่เป็นพวกนักบุญนะลูกนะ ในคริสตศาสนานะคะเขาบอกว่าไงเขาบอกว่า on March นะคะ 19th นะคะ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็น พวก คนที่นับถือศาสนาคาทอลิกนะนับถือคาทอลิกนะเขาก็จะเลือกให้วันพ่อเนี่ยคือวันSaint Joseph Day นะซึ่งเป็นวันเดียวกัน ถามว่าทำไมใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดของพ่อของพระคริสต์นั่นเองเนาะก็ถือว่า Saint Joseph นะคะกับพระแม่มาเรียเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ของ พระคริสต์นั่นเองเนาะ เขาก็เลยเอาเป็น Saint Joseph's Day เนี่ยเป็นคุณพ่อเป็นวันพ่อนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะเขาบอกว่า on March นะคะเห็นไหม on March นะคะ 19 เนาะFather's Day นะคะ because เห็นไหมเขาบอกว่าJoseph นะคะ was the father of the Jesus นั่นเองนะคะ Jesus ก็คือ พระคริสต์นั่นเองเนาะนะคะอ่ะพระเยซูคริสต์เนาะ ประมาณนี้นะคะก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับ Father's Day นะคะ around the world เกี่ยวกับ เกร็ดของวันพ่อนะของทั่วโลกเลยนะคะมีความรู้ใหม่ๆน่าสนใจและมีคำศัพท์น่าสนใจเยอะมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ เมื่อกี้นี้list มาให้แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็มักจะเจอได้บ่อยเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ Father's Day's vocabulary นะคะ ก็เกี่ยวกับคำศัพท์กันนะคะคำแรกเลยนะคะ father นะคะ father แปลว่าคุณพ่อนั่นเองนะคะคำที่สองนะคะ celebrate celebrate นะคะ ก็คือเฉลิมฉลองนะคะคำต่อไปค่ะ card card ก็คือการ์ดนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ handmade handmade แปลว่าทำมือค่ะคำต่อไปนะคะ gift gift แปลว่าของขวัญค่ะคำต่อไปค่ะ best best แปลว่าดีที่สุดค่ะ ตัวนี้อย่าลืม st ด้วยนะ ซึ่งเป็น final sound นะคะ อย่า bed bed นะ best นะคะเสกกระเถอะใส่มาด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ behavior behavior ตัวนี้นะคะ แปลว่าพฤติกรรมนั่นเองนะคะ ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมthe best behavior นะคะ ก็คือเด็กๆ เนี่ยก็จะทำพฤติกรรมที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในวันนั้นนั่นเองนะ เป็นเด็กดีหนึ่งวันว่างั้น <laughs> นะคะแต่ตัวนี้นะจะบอกว่าถ้าเขียนแบบนี้เขียนเป็น อเมริกันนะคะ ถ้ามีตัว U ไม่ต้องตกใจนะ ถ้ามีตัว U ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นแบบอังกฤษนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะ habit habit แปลว่านิสัยค่ะสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะคะ พฤติกรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำเนาะ ส่วนนิสัยเนี่ยทำเป็นประจำ <laughs> เนี่ยความต่างนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ love love แปลว่ารักก็ได้นะ เป็นคำกริยาก็ได้นะคะ และก็เป็นคำนามก็ได้แปลว่าความรักค่ะ เหมือนคำว่า care care เมื่อกี้แป้งแคร์เมื่อกี้ <laughs> นะคะที่คุณครูบอกนะ่ะเป็น verb ก็ได้ค่ะ เป็นกริยาก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น คำนามก็ได้ด้วยนะคะ แปลว่าการดูแลนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ raise นะคะ raise แปลว่าเลี้ยงดูค่ะนะคะคำต่อไปค่ะ children children แปลว่าเด็กๆนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นรูปพหูพจน์นะคะ ตัวนี้นะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเดียวนะคะ แบบนี้ฟึบฟึบตัวนี้ไม่อ่าน child นะ อ่านว่า child child นะคะ ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ child กับ children หน้าตาข้างหน้าเหมือนกันก็จริงแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้ต้องจำ ตัวต่อไปนะคะเขาบอกว่าเดือนนั่นเองนะ อันนี้เป็นของเรานะที่ไม่ได้ให้ตัวอื่น เพราะว่าอันนี้เป็นเดือนของประเทศไทยนะ ซึ่งเวลาที่ออกข้อสอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกข้อสอบที่เป็นเดือนของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็คือเดือน December December นะคะ ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ กุหลาบนะคะ rose rose ดอกกุหลาบนะคะ ถ้ามี s ข้างหลังนะคะ roses นะคะ roses คือกระดอกกุหลาบหลายดอกนั่นเองนะคะ สีนะคะที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะคือมี red red สีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะคือ white white นะคะ สีขาวนั่นเองนะคะก็ทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็พยายามออกเสียงตามนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรากล้าที่จะออกเสียงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความคุ้นเคยกับคำศัพท์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะเกี่ยวกับงานของเรากันบ้างนะคะ Beware about your work ให้เราระวังนะงานของเราบ้างนะคะว่าสิ่งที่เราต้องจำเป็นที่เราต้องระวังทุกครั้งเลยนะคะในการทำงานของเรานะคะ อันแรกเลยนะคะ write your name, your surname in English นะคะ เขียนชื่อของคุณ เขียนนามสกุลของคุณนะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ อันที่สองนะคะ date writing เขียนวันที่นะ make it neat and clean ทำงานให้สะอาดแล้วก็เรียบร้อยและอันสุดท้ายนะคะ coloring your work เป็นกรอบเป็นขอบอะไรก็ได้นะคะ ให้มันดูมีสีสันนะคะ ก็จะทำให้งานของเราดูน่าดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโอเคค่ะ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของบทอ่านนะ Father's Day Reading นะคะ ก็เรามาดูบทอ่านกันนะคะ เดี๋ยวจะมีเนื้อหานะให้เราจดตามนะคะ แล้วก็เราต้องไปตอบคำถามข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฟังให้เข้าใจนะ แล้วก็มาดูกันว่าคำตอบคำถามนะมันจะอยู่ในส่วนของบทอ่านนี่แหละนะคะอ่ะอันแรกเลยนะคะเขาบอกว่า Father's Day นะคะ วันพ่อนะคะ is a day นะคะก็เป็นวันที่นะคะ of นะคะ commemoration นะคะ ก็เกี่ยวกับการระลึกนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคำนี้น่าสนใจนะคะ commemoration นะคะ ก็คือที่ระลึกนั่นเองนะคะ ที่ระลึกนะคะนะคะ and celebration of that นะคะ ก็คือเป็นวันที่ระลึกนะคะ แล้วก็เฉลิมฉลองเกี่ยวกับพ่อนั่นเองนะคะ It is a day นะคะวันเป็นวันนะคะ To not only honor นะคะ honor น่าสนใจนะคำนี้ นะคะ ไม่อ่าน honor นะ อ่าน honor นะคะ honor แปลว่าให้เกียรตินั่นเองนะคะ ให้เกียรตินะคะคำนี้น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นคำที่ดีด้วยนะคะ ให้เกียรตินะคะ your father นะคะ ก็คือให้เกียรติกับคุณพ่อนะคะ ไม่ได้ให้เกียรติแค่คุณพ่อนะ not only นะคะคำนี้น่าสนใจ น่าใช้นะคะ not only ไม่เพียงแต่นะคะ ไม่เพียง นะคะ ไม่เพียง แต่นะคะ but เห็นไหม มันจะใช้คู่กับ but นะคะ Not only but also นะคะ หรือนะคะ but เฉยๆก็ได้นะ Not only honor your father นะคะ ก็ไม่ใช่เพียงแค่นะคะ ให้เกียรติคุณพ่ออย่างเดียวนะ but all men นะคะ ก็คือ ผู้ชายทั้งหมดเลยนะ who have act ฮะดูคำนี้นะ คนที่มีบทบาทนะคะ คนที่มีบทบาทนะคะ มีบทบาท มีนะคะ อันนี้บทบาทนะคะ บทบาทนะคะ as นะคะ ที่เปรียบเสมือนกับนั่นเองนะคะ เสมือน นะคะ เสมือน นะคะ เสมือนกับ a father figure นะคะ ก็คือมีลักษณะเสมือนพ่อนั่นเองนะคะ in your life นะคะ จริงๆคำว่า figure เนี่ยนะคะ แปลว่ารูปเนาะแปลว่ารูปนะคะ แต่ก็คือมีลักษณะเป็นบทบาทเป็นพ่อนั่นเองนะคะ เสมือนเป็นคุณพ่อให้หนูนั่นเองนะคะ in your life นะคะ ก็คือ ในชีวิตของคุณนะคะ your life นะคะ life แปลว่าชีวิตนะคะ นะคะ whether นะคะ whether ตัวนี้นะคะ แปลว่าไม่ว่านะ ไม่ว่านะคะ ไม่ว่านะคะ as ไม่ว่าจะเป็นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น stepfather นะคะ stepfather คือพ่อเลี้ยงนะคะ step นะคะ step เนี่ยจริงๆแปลว่าก้าวเนาะก็คือเป็นพ่อที่แบบก้าวเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่พ่อที่บังเกิดนั่นเองเนาะ ก็คือพ่อเลี้ยงนั่นเองนะคะ พ่อเลี้ยง Stepfather นะคะ uncles นะคะคุณลุงก็ได้นะ บางคนก็คุณลุงเลี้ยงมาแทนคุณพ่อเนาะ grandfather นะคะ ก็คือคุณปู่นั่นเองนะคะ คุณปู่คุณตานั่นเองนะคะ หรือ big brother นะคะ หรือพี่ชายก็ได้นะ เขาใช้คำว่า big brother นะคะ หรือบางคนนะคะ เท่กว่านั้นอีกนะคะ คุณแม่เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ได้เลยใช่ไหม นะคะ ก็เลี้ยงมาคนเดียวเลยเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าไง in many countries นะคะ ในนะคะประเทศนะคะ หลายๆประเทศนะคะ In many countries นะคะ it is นะคะ มันมีการ celebrate on นะคะ ก็คือเขาเนี่ยเฉลิมฉลองใช้กับวันนะ on จำได้ไหมนะคะ March นะคะ 19th นะคะก็คือวันนะคะ วันที่ 19 เดือนมีนานั่นเองนะคะ which is Saint Joseph's Day นะคะ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าวันที่ 19 เดือนมีนาเนี่ยก็คือวันที่เป็นวันของ Saint Joseph นั่นเองนะคะ while other dates นะคะ ก็คือในขณะที่วันอื่นนะ chosen นะคะ บางที่เนี่ยเขาก็เลือกนะ included นะ include นะคะ Korean นะคะ which celebrate it on นะคะ May 8 นะคะ ก็คือบางที่เนี่ยเขาก็อาจจะเฉลิมฉลองในวันที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะ อย่างใน Korea นะคะ ก็คือเกาหลีนั่นเองนะคะ เขาก็เฉลิมฉลองในวันที่ 8 เนาะในส่วนของ in Scandinavia นะคะ ก็คือประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนะคะ เขาก็นะคะอยู่ในโซนยุโรปเนาะ It is celebrated นะคะ ก็คือถูกจัดขึ้นนะคะ ถูกเฉลิมฉลองนะคะ on the second นะคะ Sunday in November นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ 2 นะของเดือนนะคะ ของเดือนอะไรพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ In Thailand นะคะ ในประเทศไทยเนาะ December 5th นะคะis chosen นะคะ วันที่ 5 นะคะ ในเดือนอะไรคะ ในเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ถูกเลือกให้เป็นวันพ่อนั่นเองนะคะ being นะคะ โดยนะคะ ถูกเลือกมาจาก His Majesty นะคะ ก็คือ King ภูมิพลอดุลยเดช the Great birthday นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวันเกิดนะคะ วันพระราชสมภพนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั่นเองนะคะนะคะ ก็เป็นวันเกิดของท่านเนาะ เป็นวันพระราชสมภพนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นบทอ่านนะคะเรามาดูนะคะ quiz ของเรานะคะ ข้อที่ 1 เขาถามว่า What is Father's Day in Thailand? What is Father's Day in Thailand? นะคะอันที่หนึ่งเลยนะคะบอกว่า on December 5th นะคะ Number two นะคะข้อ B เขาบอกว่า on the second Sunday in November ข้อ C เขาบอกว่า on March 19th แล้วก็ข้อ D เขาบอกว่า on May 8th นะคะ What is the Father's Day in Thailand? ข้อที่ 2 นะคะเขาบอกว่า What is the Father's Day สำหรับวันพ่อนะคะWhat is the Father's Day? อันนี้มีอยู่ในบทอ่านถอยหลังกลับไปดูได้นะคะ ข้อที่ 1 ข้อ A เขาบอกว่า Father's Day is a day to honor your teacher ใช่หรือเปล่า ข้อ B เขาบอกว่า Father's Day is a day to honor your mother ใช่ไหมนะ ข้อที่ 3 เขาบอกข้อ C เขาบอกว่า Father's Day is a day to honor your father และข้อ D ข้อสุดท้าย Father's Day is a day to honor your friends นะคะอ่ะข้อนี้ไม่น่าจะยาก อันนี้น่าจะตอบได้ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ number 3 เขาบอกว่า March 19 is also March 19 is also นะคะ March 19 เนี่ยนะคะ ถูกเรียกว่าวันอะไรนะ เออ นะคะ ข้อ A นะคะ Christmas Day ข้อ B นะคะ Thanksgiving ข้อ C นะคะ Saint Joseph's Day แล้วก็ข้อ D นะคะ Halloween Day ง่ายเนาะข้อนี้ ข้อที่ 4 นะคะ Why does Thailand choose December 5th for the Father's Day? เออ นะคะ ข้อที่ 1 ข้อ A เขาบอกว่า being the king's ภูมิพล birthday ข้อ B เขาบอกว่า being the queen's birthday ข้อที่ 3 ข้อ C เขาบอกว่า being the prime minister's birthday แล้วก็ข้อที่ 4 เขาบอกว่า being the prince's birthday ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ มีอยู่ในบทอ่านอันล่างๆเลยนั่นเองเนาะ เออ นะคะ ใครที่ไม่ได้ทวนอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ครูจะพยายามแปลให้น้อยนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ในบทอ่านนั่นเองนะคะ ก็ดูคำที่คล้ายๆนะคะ กับในโจทย์เนาะ แล้วก็ขึ้นไปดูนะคะ ถอยหลังกลับไปดูในวิดีโอนะคะ ข้างหน้าต้นที่คุณครูอธิบายทั้งเรื่องเลยนะคะ เออ นะคะ ถามว่าสามารถเปิดตัว Google ดูได้ไหมว่าตัวนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะพอตอบได้แหละ เพราะว่าเด็กๆเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ WH question นะ why อย่างเงี้ยแปลว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่น่าจะยากนะ ดูจากในโจทย์นะคะ สามารถเปิด Google ได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถอยหลังกลับไปดูนะว่าในบทอ่านมีอะไรบ้าง คุณครูอ่านแล้วก็แปลไปให้หมดแล้วนะคะอ่ะเลือกให้ถูกนะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาตรวจกันจ้า อ่ะเรามาบอกรักพ่อเป็นภาษาอังกฤษกันเถอะนะคะ เออ นะคะ เอาแบบเก๋ๆซึ้งไปเลยนะคะ เออเออเออนะคะ อาจจะทำการ์ดวันพ่อก็ได้นะ เออ เอาไว้เขียนการ์ดวันพ่อนะคะ อ่ะเรามาดูอันนี้กันนะคะ เก๋สุด น่ารักสุดอะไรสุดนะคะ นี่มาดูกันนะคะ อันแรกเขาบอกว่า I wish นะคะ wish นี่คือเป็นการอวยพรนะลูกนะ อวยพรนะคะ I wish you all the best นะคะ อยากให้คุณพ่อนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีนะ ดีที่สุดเลยนะคะ in life นะคะ life คือชีวิตนั่นเองนะคะ เออ life ก็คือชีวิตนะคะ ก็คือเขาจะแปลว่าขอให้พ่อเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนั่นเองนะคะ and long life นะคะ ก็คือมีชีวิตอยู่นะ long แปลว่ายาวนะ เออ มีชีวิตอยู่ยืนนานนะคะไปกับลูกนั่นเองนะคะ You are the reason นะคะ ก็คือคุณเนี่ยนะคะ เป็น อันนี้แปลว่าเหตุผลนะคะ เออ คำนี้น่ารักมากเลย เหตุผลนะคะ I'm here นะคะ ที่ฉันอยู่จนมาถึงตอนนี้ นี่นะคะ and everything นะคะ แล้วก็เป็นทุกอย่างให้แล้วนะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ เขาบอกว่า for what I am นะคะ แล้วก็ทำแล้วก็เป็นทุกอย่างให้ลูกได้ในวันนี้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ Thank you for what you've done for me นะคะ ก็คือขอบคุณนะคะสำหรับนะคะสิ่งที่ทำให้นะคะเพื่อลูกนั่นเองนะคะ มาตลอดชีวิตนั่นเองเนาะน่ารักเนาะเออนะเผื่อว่าจะเขียนการ์ดให้คุณพ่อบ้างนะนี่นะขอให้คุณพ่อเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ แล้วก็อยู่กับลูกไปนานๆเพราะคือเหตุผลที่ทำให้ลูกมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ลูกเป็นลูกได้ในทุกวันนี้นั่นเองนะคะเออเขาบอกว่า I'm here in everything for what I am นะคะ ก็คือขอบคุณที่ทำให้เป็นฉันแล้วก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองเนาะน่ารักมากเลยนะคะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พ่อทำเพื่อเรานะคะ Thank you for what you've done for me นะคะเออเนี่ยเอาไปเขียนการ์ดซึ้งๆให้คุณพ่อได้นะคะเออย้อนหลังควันหลงวันพ่อก็ได้นะ หรือว่าเออหนูจะเขียนทำให้คุณพ่อก็ได้นะคะเออนะคะ เขียนวันเกิดให้คุณพ่อก็ได้นะ คุณพ่อซึ้งน้ำตาร่วงเลยเนี่ยนะคะ เขียนคำแปลไปให้คุณพ่อด้วยนะคะอีกอันนึงนะคะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ อันนี้สำหรับคนไกลอยู่ไกลกัน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็สามารถเขียนการ์ดได้แบบนี้นะคะ ก็คือ you may be out of sight นะคะพ่ออาจจะอยู่ไกลเกินที่จะมองเห็นนะคะ but you are always in my mind แต่คุณพ่อก็อยู่ในใจของลูกเสมอเลย นี่น่ารักเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ เราอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ว่าเราก็สามารถเขียนนั้นถึงคุณพ่อได้เหมือนกันนะคะ Happy Father's Day นะคะ ก็ขอให้มีวันสุขความสุขในวันพ่อนั่นเองนะคะหรือจะเขียนสั้นๆแค่นี้ก็ได้นะ I love dad ก็ได้นะ <laughs> เออน่ารักดีเหมือนกันนะคะ Happy Father's Day. Thanks for watching ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ If you like this video, please subscribe, like and share. ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะให้ด้วยนะคะ Happy Father's Day นะคะ ก็ขอให้เป็นวันพ่อที่มีความสุขนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณพ่อให้มากๆนะคะ แล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆนะคะ เพื่อคุณพ่อด้วยนะ เพื่อเราด้วยนะคะนะคะ ก็ขอให้มีความรักที่น่ารักนะคะ แล้วก็ยืนยาวต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะ English with ครูปลานะกับครูปลา Jirawadee ก็ขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย